สวัสดีครับ ผมบิวตี้นะครับ วันนี้นะครับก็วันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ วันนี้นะครับก็จะมารีวิวกล้องฟิล์มนะครับ คราวนี้ก็เป็นกล้องคอมแพคนะครับ ซึ่งเอาจริงๆนะ มันเป็นกล้องที่ผมไม่เคยเจอมาก่อน เพราะว่ามันเป็นกล้องที่เป็นระบบโฟกัส สอง ระบบ แล้วก็ใช้ถ่าน สอง แบบในตัวเดียว คือถ้าเกิดว่าขาดถ่านแบบใดแบบหนึ่งนี่ก็คือกล้องก็จะใช้ไม่ได้นะครับ โอเค กล้องตัวนี้นะครับก็จะเป็นกล้อง Ricoh นะครับ เอ เอฟ แปดสิบ เป็นกล้องสองระบบก็คือเป็นทั้ง Auto Focus แล้วก็ Manual Focus นะครับ อ่า ก็คือมันจะมีเนี่ยนะฮะ เอ เอฟ เอ เอฟ เนี่ยก็คือ Auto Focus นะครับ และที่เหลือที่เป็นไอคอนก็คือเป็น Manual นะครับผม อ่า กล้องตัวนี้มันจะใช้ถ่านสองแบบนะครับ เนี่ยนะฮะ ถ่านหลักของมันเนี่ยก็คือเป็น สอง เอ สองก้อนนะครับ อ่า แล้วมันก็ยังต้องใช้ถ่านอีกแบบหนึ่งเพิ่มเข้าไปด้วยนะครับ ซึ่งมันจะต้องเอาไขควงไขตรงเนี้ยนะครับ แล้วใส่เข้าไป ก็คือเป็นถ่าน ซี อาร์ สองศูนย์สองห้า นะครับ เป็นถ่านกระดุม คือถ้าเกิดสมมติว่าเราใส่แค่ เอ เอ สองก้อน แล้วไม่ใส่ เอ ถ่านกระดุม กล้องก็จะใช้ไม่ได้นะครับ คือผมไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมมันถึงทำออกมาแบบนี้นะครับผม อ่า แล้วเดี๋ยวให้ดูห้องฟิล์มนะครับว่าเป็นยังไง อึ๊บ โอ้ย โอเค อ่ะ เนี่ยนะฮะ ห้องฟิล์ม <coughs> มันก็จะมีฝุ่นบ้างนะครับ แต่ว่าไม่ได้สกปรกอะไรมาก เวลาใส่ฟิล์มก็คือเอากลักฟิล์มเนี่ยใส่ฝั่งเนี้ยนะครับ แล้วดึงหางฟิล์มพาดมาที่แกนข้างซ้ายเนี่ยนะฮะ แล้วก็ปิดฝา แล้วกล้องมันก็จะดึงฟิล์มเข้าไปที่เฟรมแรกนะครับ พอเรากดถ่ายไปเรื่อยๆจนหมดปั๊บกล้องจะกอฟิล์มกลับอัตโนมัตินะครับผม อ่า การใช้งานถ้าเราเปิดกล้องก็หมุนอย่างนี้นะครับผม อ่า เนี่ย อันนี้เปิดกล้องนะครับ ก็เปิดกล้องมาก็จะเป็น auto focus เลยนะครับ โดย auto focus เนี่ย เราก็จะต้อง คือ point and shoot นะครับ เอาง่ายๆเลยก็คือเราเล็งแล้วกดถ่ายแค่นี้ครับ อ่ะ เดี๋ยวดูนะฮะ auto focus เนี่ยชิ้นเลนส์มันก็จะขยับตามที่กล้องเนี่ยมันตรวจจับระยะโฟกัสได้นะครับ อ่ะเนี่ยนะฮะ อย่างนี้นะฮะ มันจะขยับตามที่กล้องมันตรวจจับได้นะครับผม อ่า <coughs> ที่เหลือก็เป็น manual นะครับ ชิ้นเลนส์มันมันก็จะขยับตามที่เราปรับนะครับผม อ่า เนี่ยนะฮะ อันนี้ macro เว้ย macro ชิ้นเลนส์มันก็จะขยับออกมาใกล้หน่อยนะครับ ถ่ายคนครึ่งตัว ถ่ายคนสองคน แล้วก็ infinity ยิ่งขยับเนี่ยชิ้นเลนส์มันก็จะยิ่งหดเข้าไปหดเข้าไปนะครับ เพื่อให้เหมาะกับการถ่ายในแต่ละระยะนะครับผม อ่า ซึ่งอันนี้ <coughs> เราสามารถกดชัตเตอร์ถ่ายได้เลยโดยที่ กล้องเนี่ยจะไม่ตรวจจับระยะโฟกัสนะครับผม อันนี้ อันนี้เรา กดถ่ายได้เลย นั่นนะฮะ อันนี้ auto นะครับผม auto focus ในส่วนของแฟลชเนี่ยเราสามารถเลือกได้นะครับ คือที่ผม ถ่ายให้ดูเนี่ยคือ ยังปิดแฟลชอยู่นะครับ ถ้าเกิดว่าเราหมุนตรงเนี้ย มาที่ A อันนี้เป็นแฟลช auto นะครับ ก็คือ มันจะ ยิงแฟลชเองถ้าเกิดว่าแสงไม่พอ แต่ถ้าแสงพอเนี่ยแฟลชก็ไม่ติดนะครับอ่ะ คือการโฟกัสเนี่ยถ้าเป็น auto focus เนี่ยเราสามารถสังเกตได้จากไอ้ไฟตรงนี้นะครับผม เนี่ยนะฮะอ่ะมันจะมีไฟสองดวง ดวงข้างบนเป็นสีเขียวก็คือเป็นสถานะ auto focus ดวงข้างล่างที่เป็นสีแดงก็คือสถานะแฟลชนะครับผมอ่ะเดี๋ยวจะลอง แตะให้ดูแล้วกัน อันนี้แฟลชพร้อมใช้งานนะครับ แต่ว่า auto focus ยังไม่พร้อมอ่ะ มันก็จะกระพริบแบบนี้นะครับอ่า ถ้าเกิดว่าเป็น manual เนี่ย แฟลชก็จะกระพริบตลอดเวลานะครับอ่าเดี๋ยวผมลอง pan ไปตรงจุดที่มันโฟกัสได้ก็แล้วกัน เดี๋ยวลองดูนะครับปึ๊บ อืม เหมือนยังหาจุดโฟกัสยังไม่ได้นะครับอ่ะ แป๊บหนึ่ง อ่ะโอเคอันนี้โฟกัสเข้าแล้วนะฮะ <coughs> โฟกัสเข้าแล้วแล้วแฟลชก็พร้อมใช้งานแล้วก็กดถ่าย อ่ะประมาณนี้นะครับผม แล้วแฟลชกระพริบแบบนี้ก็คือแฟลชมันก็จะชาร์จใหม่นะครับแต่ว่ารุ่นนี้เนี่ยมันจะชาร์จค่อนข้างนานหน่อยนะครับ อ่า แล้วก็อันนี้ อันนี้คือปิดแฟลชนะครับ ปุ๊บ เนี่ยนะฮะอันนี้ปิดแฟลช แล้วก็อันนี้เป็น เปิดแฟลชตลอดเวลานะครับผมหรือว่า fill in อ่ะเดี๋ยวผมตั้งไว้ที่ A แล้วกัน แล้วก็อันนี้ ตั้งเวลาถ่ายหรือว่า self timer นะครับ ตั้งเวลาถ่ายก็คือเรา เล็งนะครับแล้วก็แตะชัตเตอร์ไปครึ่งหนึ่งนะครับผม อ่าโอเคเดี๋ยวให้มันโฟกัสเข้าก่อน อ่าโอเคเมื่อกี้มันกดแรงไปหน่อยนะครับเดี๋ยว <coughs> เดี๋ยวกดใหม่นะครับผมอ่า เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งนะฮะ อ่ะโอเค ไฟแดงก็จะติดนะครับแล้วมันก็จะนับถอยหลังแน่นอนครับว่าสิบวิ อ่ะประมาณนี้นะครับผม <coughs> ถ้าเราจะไม่ใช้ก็กดอีกทีหนึ่ง ปิด ประมาณนี้นะครับอ่า เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะไปเอาไขควงมาก่อน ที่บอกว่า เอ่อ กล้องตัวนี้มันจะใช้ถ่านสองแบบ ในตัวเดียว คือ โดยปกติเนี่ยถ้าพูดถึงถ่าน ซี อาร์ สองศูนย์สองห้า เนี่ยถ้าพูดถึงว่าใส่กับวันที่ฝาหลังของกล้องเนี่ยอันนี้ผมยังพอเข้าใจนะครับ แต่ว่ากล้องตัวนี้เนี่ยคือมัน ผมไม่รู้ว่ามันออกแบบมายังไงนะครับอ่ะเนี่ยนะฮะ คือถ้าเกิดว่า ถ่าน เอ เอ สอง เอ เนี่ยสองก้อนเนี่ยเอาออกเนี่ย ใช้ไม่ได้อันนี้ก็พอเข้าใจนะครับอ่ะ เปิดกล้องมาแล้ว เนี่ยกดถ่ายไม่ได้อันนี้ยังพอเข้าใจนะครับผม ซึ่งเราจะต้องเอาไขควงไขตรงนี้ออกนะฮะ เพราะว่ามันจะมีฐานกระดุม ซี อาร์ สองศูนย์สองห้า อีกก้อนหนึ่งนะครับอ่า เดี๋ยวผมจะลองเอา ฐานอันนี้ออกให้ดูนะครับปึ๊บ โอ้ย โอเค อันนี้เอาฐานกระดุมออกไปแล้วนะฮะ ซี อาร์ สองศูนย์ สองศูนย์สองห้า ออกไปแล้วนะครับผมอ่าโอเค อันนี้ เนี่ยนะฮะมันจะเป็นรูปฐานแบบนี้กระพริบอ่ะเดี๋ยวผมเปิดกล้องให้ดู เนี่ยนะฮะ กดถ่ายก็ไม่ได้นะครับผม กดถ่ายไม่ได้ทุกโหมดเลยนะครับถ้าไม่ใส่ถ่าน ซี อาร์ สองศูนย์สองห้า ในช่องเมื่อกี้นี้ที่ต้องเอาไขควงไขนะครับ ก็ต้องใส่นะครับเพื่อให้กล้องเนี่ยมันใช้ได้ คือผมไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมมันถึงเป็นแบบนี้นะครับ <coughs> คือ มันเป็นกล้องที่แปลกที่สุดละตั้งแต่ที่ผมเคยเจอมา ในบรรดากล้องคอมแพคทั้งหมด อ่าโอเค ต้องใส่นะครับถึงจะใช้ได้ อ่ะโอเคครับ ก็ประมาณนี้ครับ โอเคครับ และทั้งหมดนี้ก็เป็นการรีวิวนะครับ กล้อง Compact นะครับ Ricoh เอ เอฟ แปดสิบ นะครับ จริงๆก็ถือว่าเป็นกล้องที่น่าเล่นอีกตัวหนึ่งเหมือนกันนะครับ แต่ว่าความยุ่งยากของมันก็คือการใช้ถ่านสองแบบในตัวเดียวนะครับ ซึ่งโดยปกติเนี่ย มันจะใช้ถ่านแค่แบบเดียว ใช้ถ่าน สอง เอ หรือว่าแบบ ซี อาร์ สอง ซี อาร์ หนึ่ง สอง สาม เอ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่านี่ดันต้องใส่ถ่านกระดุมเข้าไปด้วย ซึ่งผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเพราะอะไรนะครับผม อ่ะโอเค ก็ถ้าใครสนใจก็ลองไปหาซื้อได้นะครับ ตาม Marketplace ก็มีขายนะครับผม แต่ว่าเป็นกล้องที่หาได้ค่อนข้างยากเหมือนกันนะครับ โอเคครับ วันนี้ผมบิวตี้นะครับ ก็ขอจบคลิปเท่านี้ ถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์นะครับ และถ้าสนใจอยากจะติดตามช่องของผมก็อย่าลืมกด Subscribe และถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ โอเคครับ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ